สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ ก็วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Devil Book กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ตัวเกมนี้เพิ่งจะเปิดในส่วนของเวอร์ชัน global ไป ตอนนี้ก็ลง store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าภาษาเนี่ยยังคงเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยสามารถโหลดผ่าน store ได้เลยนะครับ อยู่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนใครที่เล่นในส่วนของเวอร์ชัน global มาก่อนหน้านี้นะครับ ไอ ดี เนี่ยก็เป็น ไอ ดี เดิมนะครับ ผมสามารถที่จะล็อกอินเข้าในส่วนของ Store ไทยได้เลย แล้วก็เลเวลก็จะไม่หายไปไหน ตัวละครก็จะไม่ได้หายไปไหนด้วยนะครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตคร่าวๆนะครับ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ มากดเข้าไปเลยนะครับผมอ่าเกมนี้ก็จะเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ เนาะนะครับอ่ามาเลยตัวการ์ตูนนะครับในส่วนของภาพนะฮะมันจะออกแนวแบบน่ารักน่ารักนะครับหัวโตๆหน่อยนิดนึงนะฮะ โอเค เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศในเซิร์ฟเวอร์จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็รู้สึกว่าคนจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เปิดเซิร์ฟ global เข้ามานะครับผมก็ตัวเกมเนี่ยจะมีในส่วนของเวอร์ชันเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ global ก็ตามมา ส่วน store ไทยก็ตามมาเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นของเซิร์ฟ global นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยตัวเกมก็ผมอาจจะมาอธิบายนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็คือตัวละครเห็นไหมฮะว่ามันจะมีในส่วนของสัญลักษณ์ที่เป็นแบบกรรไกรค้อนกระดาษอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือระบบการแพ้ทางกันนะครับผมเวลาที่ไปจัดการกับ monster อะไรเงี้ยนะครับ monster ถ้าเป็นกระดาษโดนกรรไกรก็คือกรรไกรก็จะชนะกระดาษนั่นเอง อะไรประมาณนี้ครับไม่ได้แบบเอ่อมีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับผมทีนี้ตัวเกมก็จะมี quest ตรงนี้เห็นไหมก็กดติ๊กได้เลย มันก็จะวิ่งไปรับ quest อัตโนมัติแล้วนะครับ ซึ่งพอเป็น store ไทยก็คือแบบจะเล่นง่ายขึ้นก็คือแบบว่ามันจะไม่ได้ lag เท่าไหร่แล้วนะครับผมอ่านี่ฮะ อ่ามันจะมีโอ้อันนี้ได้เอ่อเพชรมาตั้งสองร้อยเนี่ยนะครับเอากดไปโอเคอ่าเดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้อ่ามันจะให้เราแบบไปให้ห้าดาวของตัวเกมประมาณนั้นนะครับอ่าทีนี้กด quest อีกทีหนึ่งอ่ะนี่ครับมันก็จะมีการคุย quest ไปเรื่อยนะครับแล้วก็รับคงรับ quest อะไรไปนะครับผมอ่านี่ฮะ จัดไปเลยโอเคเรียบร้อยครับเออ quest นี้ง่ายเว้ย <laughs> คุยแค่นิดเดียวก็ได้แล้วนะครับอ่ะ quest นี้คุยเหมือนเดิมครับนี่ฮะมันจะมีของรางวัลบอกอยู่เนาะว่าเราจะได้อะไรนะครับใน quest นั้นๆนะครับ อืมโอเคอันนี้มันจะให้เราออกนอกพื้นที่ไปนะครับซึ่งเวลาที่พื้นที่ที่มันอยู่ไกลๆนะครับนี่ฮะมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นเห็นไหมฮะสัญลักษณ์ที่เป็นแบบเอ่อเหมือนรูปปีกอะนะครับเราสามารถกดนะครับผมกดรูปปีกนั่นแล้วมันก็จะแบบทำการ warp ไปยังจุดนั้นๆได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเดินนะครับเนี่ยกดปุ๊บอ่า warp ไปอ่าประมาณนี้ครับไม่ได้แบบมีอะไรยุ่งยากนะครับผมก็อธิบายให้ดูคร่าวๆเนาะนะครับนี่ฮะ quest มันจะอยู่แผนที่นี้นะครับนี่วิ่งไปเลยนะ ประมาณนี้ครับผม อืมใครที่เล่นในส่วนของ Serve Global มานะครับก็เอ่อ ไอ ดี ที่เล่นมาก่อนหน้านี้ก็คือเล่นได้เลยนะครับในส่วนของ Store ไทยนะครับ โอเค เรียบร้อย นี่ อ่ะ รับ quest นะครับ อันนี้ยังคงไม่ได้แบบจัดการกับ monster นะครับ ก็รับ quest อย่างนี้ไปก่อนนะครับ นี่ฮะ มันจะมีให้เราจัดการกับ monster แล้ว อ่ะ กด warp ไปนะครับ จะได้เร็วๆ ไม่ต้องเดินนะครับ นี่มาแล้ว อ่า นี่ครับ พอดีเลยตัวละครผมจะเป็นในส่วนของกรรไกรนะครับ เห็นไหม เวลาเจอกระดาษนะครับ โจมตีแรงมากนะครับผม นี่ อ่า ประมาณนี้ครับ อืม แต่ถ้าเอาแบบค้อนอะไรอย่างเงี้ยมาเจอกระดาษมันอาจจะโจมตีแบบเบาลงนะครับ แต่ว่าสังเกตที่ตัวละครนะครับ ในส่วนของตัว monster เนี่ย มันอาจจะแบบเลเวลน้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดผมเอาตัวค้อนลงนะครับ มันก็น่าจะไม่ได้แบบมีผลอะไรมากนะครับ เพราะว่าเนี่ยตัวนี้มันเลเวลมันแบบน้อยแล้วนะครับ ตัวละครผมเลเวลมันเยอะนะครับผม อืม แต่ถ้าเลเวลใกล้ๆกันเนี่ย รับรองเลยว่าตัวละครผมแย่แน่นอนนะครับ อืม ประมาณนี้ครับ มันจะสามารถที่จะเอาตัวละครมาแบบสลับสับเปลี่ยนกันได้สามตัวนะครับ นี่ฮะ สลับลงมาเห็นไหมประมาณนี้ อ่า เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนสลับลงมาอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ฮะ แต่ถ้าเป็นกระดาษกับกระดาษก็จะแบบ เอ่อ พอดีพอดีนิดนึงนะครับ ไม่ได้แบบว่า เอ่อ รุนแรงอะไรมาก อืม แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นที่เลเวลนะครับ เลเวลมันห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเมนูนิดนึงนะครับ ปล่อยให้มันจัดการกันไปก่อนนะครับ อ่ะ เอาตัวนี้ลงมาดีกว่านะครับ ผมว่าโอเคสุดนะฮะ นี่ครับ กดขยายนิดนึงนะครับ ทีนี้กดเข้ามาดูตรงที่ฮีโร่นะครับ อ่า ผมอธิบายให้ดูคร่าวๆเนาะนะครับผม อืม อ่ะ กดเข้ามาดูครับ นี่ฮะ ก็จะมีตัวละครตามนี้นะครับในทีมของเรานะครับ คือสามตัว ตัวอื่นที่ไม่ได้อยู่ในทีมแล้วก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้นะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาลงนะครับ ทีนี้การอัปเกรดก็เลือกที่ตัวละครตัวนั้นๆครับ แล้วก็เลือกอัปเกรดเลเวลได้เลย แต่ว่าอันนี้คือมันเต็มแล้วเนาะ สมมติผมจะอัพตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ อัพไปเลยครับ จะเลือกอัพเป็นหนึ่งเลเวล หรือว่าบวกเป็นสิบก็ได้นะครับ แบบนี้ครับ สิบเลเวลก็บวกไป นี่ครับ เห็นไหม มันก็จะขึ้นแล้ว นี่คือการอัพเลเวลแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครนะครับ เราสามารถที่จะทำการมาดูตรงนี้ครับ skill นะครับ สามารถอัพได้นะครับ นี่ครับ กดอัพ skill ได้เลย เห็นไหม เวลาอัพ skill นะครับ เราจะใช้สมุดด้านบนตรงนี้นะครับ ในการอัพนะครับ อ่า นี่ครับ อัพเลยเห็นไหมฮะ นี่แหละ อัพแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็มี passive skill ด้วยนะครับ ก็อัพได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมตามนี้เนาะ อ่า สมุดจะหมดแล้วนะครับ สมุดก็หาได้จากการทำคงทำ quest อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่นะครับ นี่ของให้กับตัวละครได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีของให้ใส่นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ฮะ auto equip ได้เลยนี่ครับ ปึ๊บ เห็นไหม มันจะใส่อัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้ก็ใส่ไป นี่ ประมาณนี้เลยครับ ไม่ได้แบบมีอะไรยุ่งยาก แล้วก็ในส่วนของตัวละครนะครับ ก็จะสามารถที่จะทำการอัพ status ได้นะครับ โดยการกดเข้ามาตรงนี้ นี่ครับ นี่ฮะ นี่คือในส่วนของค่า status นะครับ เราก็ทำการอัพได้เลยว่าเราจะอัพในส่วนไหนนะครับ ก็ หลักๆเนี่ยถ้าเกิดอัพ เอช ที อาร์ ก็จะเป็นการแบบว่าเพิ่มในส่วนการโจมตีนะครับผมโจมตีกายภาพประมาณนั้นนะนะครับมันก็จะโจมตีแรงขึ้นส่วน เอ จี ก็คือหลบหลีก วิทก็คือเลือดนะครับ อินก็คือแบบใช้เวทแรงขึ้นอะไรเงี้ย เด็กก็จะเป็นการแบบตีแบบโดนนะครับตีแม่นยำขึ้นอะไรประมาณนั้นส่วนวิทนี่ผมจำไม่ได้นะครับน่าจะแบบเพิ่มเกี่ยวกับนี่ไง defense เออคลินะครับมันมีบอกอยู่นี่ว่าตรงนี้นะครับผมเออมันจะช่วยตรงนี้ด้วยนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับผมเออก็อัพได้เลยเนี่ยผมจะอัพเด้งตรงนี้นะครับอัพเสร็จแล้วก็นี่ครับกด access ไปนะครับแค่นั้นเองนะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับผมอ่านี่ครับเรียบร้อยโอ้ตรงนี้มีอัพไปเลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะอัพ Dex หน่อยนะครับเพราะว่า Dex มันน้อยมากนะครับจะได้โจมตีแบบโดนบ้างนี่ฮะเห็นไหมอ่าประมาณนี้ครับผมไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับอ่าใส่ของไปด้วยโอเคเรียบร้อยนะครับประมาณนี้อ่าแล้วก็มาดูในส่วนอื่นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นการจัดทีมนะครับสามารถที่จะกดสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้เลยว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนลงนะครับเห็นไหมตอนนี้ผมมีตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับก็ลองดูครับว่าเราจะสลับตัวไหนแต่ว่ามีตัวระดับ S อยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ามันแบบใช้กรรไกรไงนะครับซึ่งผมแบบมีตัวกรรไกรแล้วอะนะครับเอาลงไปแล้วนะครับผมเนี่ยตัว เอส เอส ได้เป็นกรรไกรนะครับผมก็เลยไม่ได้เอาตัวนี้ลงนะครับผมก็ถ้าให้แนะนำนะครับเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยนะครับก็คือเอาตัวละครแบบสามแบบนะก็คือมีตัวกรรไกรตัวหนึ่งตัวค้อนตัวหนึ่งตัวกระดาษตัวหนึ่งนะครับจะได้แบบว่าเวลาเราเจอ monster เราจะได้แบบสลับสับเปลี่ยนลงมาได้เลยนะครับเพราะว่า monster แต่ละตัวมันจะแบบมีแบบเอ่อพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะครับผมแค่นั้นแหละนะฮะในส่วนอื่นๆก็ ranking กระเป๋าอะไรเงี้ย quest quest อะไรพวกนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จอะไรเงี้ยนะครับเราก็มากดรับของรางวัลได้แค่นั้นเองนะครับอันนี้จะเป็น quest ที่แบบว่าให้เราไปทำเนี่ยอันนี้ quest นี้เสร็จแล้วเนี่ยอ่ะ warp ไปนะครับผมอืมแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรยากนะตัวเกมก็เป็นภาษาอังกฤษก็แปลแบบไม่ได้ยากอะไรมากเนาะนะครับผมอืมถ้าเกิดว่าใครแปลไม่ได้ก็ใช้ Google Translate แปลก็ได้นะครับใช้โทรศัพท์มาจ่อๆใส่ก็ได้แหละนะฮะอืมโอเคต่อไปอะไรกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น achievement นะครับผมนี่ฮะอ่าก็มากดรับของรางวัลได้เลยอันนี้เสร็จแล้วส่ง quest นะครับนี่ครับอ่ารับของรางวัลรับผงรับเพชรอะไรไปอะไรอย่างนี้นะครับผมอืมนี่ครับกดส่งนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเอ่อตรงนี้นะครับจะเป็นการ summon หาตัวละครอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าอันนี้ก็จะเป็น dungeon นะครับให้เราลงไปแบบมี dungeon อี เอ็กซ์ พี dungeon หาเงิน dungeon หาของอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตามแบบฉบับเกมแนวนี้นะครับแล้วก็มี พี วี พี อ่ะเดี๋ยวพาไป พี วี พี หน่อยนิดนึงนะครับผมอ่าในส่วนของ พี วี พี ก็เนี่ยครับเราก็เลือกเอานะว่าเราจะ พี วี พี กับคนไหนนะครับก็ดูในส่วนของค่าพลังนิดนึงนะครับอ่าผมเอาใครดีหนอโอ้อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะแต่ละคนดูดิ <laughs> เนี่ยเนี่ยโอ้ดูดิเห็นไหมฮะอันนี้ไม่น่าจะไหวไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจ พลังเขาเยอะอะผมว่าสู้ไม่ได้หรอกนะครับอาจจะแบบกด refresh ก็ได้หาแบบคนใหม่ๆอะไรเงี้ยนะครับผม แต่ผมดูแล้วผมสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับดังนั้นก็เอาไว้ก่อนนะครับก็แค่กด challenge เข้าไปแล้วก็ไปสู้เขาแค่นั้นแหละนะครับในส่วนของ พี วี พี ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพามาในส่วนของนี่อันนี้ login นะครับ login รายวันนะครับก็กด login ไปก็จะมีของมาแจกเรื่อยๆเนาะนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะครับมีกิลนะครับมีร้านค้ามีระบบ craft ด้วยนะครับ craft ของก็แน่นอนว่าเราต้องมีของอ่ะเราถึงจะ craft ได้นะครับกดเข้ามาดูก็ได้เนี่ยฮะ craft ยาก็ craft ได้เนี่ยถ้าเกิดมีของอันนี้ก็กด craft ไปนะครับจริงๆผมทำให้ดูหมดแล้วล่ะในส่วนของคลิปที่แล้วนะครับซึ่งเพิ่งลงไปไม่นานนี้เองแต่ว่าอันนั้นมันยังเป็น store แบบ store นอกไงเป็นของ global นะฮะอันนี้ store ไทยก็เลยเอามาอัปเดตกันนะครับเออแล้วก็อ่ะมาดู summon หน่อย นี่ในส่วนของการ summon นะครับสามารถดูโฆษณาได้นะครับผมแล้วก็อันนี้ครับถ้าเกิดเราอยากจะได้แบบ summon ทีเดียวสิบตัวอะไรเงี้ยแล้วต้องมีเพชร หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับซึ่งก็เติมเงินซื้อเอาก็ได้นะครับถ้าเกิดไม่มีนะครับผมหรือว่าจะแบบเปิดเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มีหาแบบของอย่างนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยของสวมใส่อะไรพวกนี้นะครับอืมนะแต่ว่าผมจะเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็คงไม่ได้มาเปิดให้ดูนะครับใครอยากจะเปิดก็ลองเปิดดูแล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้ก็เอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเออเพราะว่าผมเคยแนะนำไปแล้วเมื่อไม่นานนี้เองนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับอีกเอ่อคลิปหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้เนาะใครที่แบบเอ่อไม่รู้อะไรอยากจะถามอะไรนะครับถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบแล้วกันนะจ๊ะผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมไปแล้วสวัสดีทุกคนจ้า